งธรรมะเวลานั้นจิตจะค่อยๆจางจากกิเลส ถ้าคิดไปด้วยจิตจะสลายกิเลสจะสลายตัวจากจิตเร็วเข้า ต่อไปเมื่อครูเห็นว่าจิตสะอาดจากกิเลสพอสมควร เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผู้รับปฏิบัติ ให้ถือความรู้สึกอารมณ์ที่รู้สึกขึ้นมาครั้งแรกเป็นสำคัญ เขาถามว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี แต่ก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ที่มีความรู้สึกยังไงตอบตามนั้น ถ้าก็ถามว่าท่านผู้นั้นจะแต่งตัวสีอะไร ก็ให้ตอบตามความรู้สึกถึงแม้ไม่เห็นก็ให้เชื่อความรู้สึก เพราะคำอธิปุยานี้แปลว่าความรู้สึกของจิตเป็นทิพย์ และผลที่ได้ย่อมไม่เสมอกันบางคนมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ นี่จิตสะอาดน้อย ถ้าจิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกเพราะเห็นจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสไม่แจ่มใสนัก ที่มีความสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกกับจิตมีความเห็นภาพไม่ชัดเจน ถ้าจิตสะอาดที่สุดจิตมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก หลังจากนั้นเขาจะพาไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน แล้วก็ไปสู่นิพพานตามกำลังบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอรบรรดาญาโยมทั้งหลาย วันนี้พูดกันเรื่องศีลยาวไปเวลาหมดตอนนี้ไปขบรรดาญาโยมทั้งหมดหันหน้าไปทางพุทธรูป